นี้ก็มาพบกับดิฉัน นางสาวปัณณิกา ลูกรัตน์นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนคำศัพท์วันละคำนะคะ ซึ่งเป็นภาษาอีสานถิ่นใต้นะคะ อีสานใต้นั่นเองค่ะ ซึ่งดิฉันจะเสนอคำว่า แจได แจไดในภาษาอังกฤษมีความหมายว่า where is it ซึ่ง it mean in Thai คือ อยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะ อยู่ที่ไหนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ